แต่ <laughs> จาก คลิปก่อนหน้าที่เราบอกว่าเราไปรับจ็อบนวดบน Chair massage ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะมาแชร์ไอเดียว่าใน 15 นาทีเนี่ยเราทำอะไรบ้าง แบบ ท่าไหนแนวไหนอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะแชร์แต่ทีนี้เนื่องจากเราต้องคืน เก้าอี้ในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้หลังจากกลับมาจากทำงานเราก็เลย ยืมหุ่นมานิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆแต่ว่า ไม่ชอบอัดตอนกลางคืนเลยอะภาพก็ไม่สวย แตกแสงสีแต่ว่า no choice นะคะทุกคนดีกว่าไม่มีคลิป อะล่ะ จับเวลา 15 นาทีเหรอ ส่วนมาก โอเค เริ่มต้นที่ ไหล่ก่อนนิดหน่อย คือไม่จำเป็นต้องทำแบบเรานะแต่แค่จะแชร์ไอเดียเฉยๆว่า เราทำประมาณไหน บางคนก็ชอบนวดหนักก็กด ตั้งศอกกดแรงๆนิดนึง นี่ แต่ถ้าไม่ชอบหนักอย่าง ลูกค้าวันนี้เขาไม่ค่อยเป็นคนที่นวดบ่อยก็เบาๆค่อยนวดไป ถ้านวดหนักก็ตั้งขาเลย พอวอร์มไหล่เสร็จก็ ไล่ลงมา แต่นะเราต้องใส่หูฟังไหม เขาจะได้ยินไหม ค่อยๆไล่แบบว่า ลงมาเรื่อยๆ ก็ระหว่างไล่ก็หาเส้นไปด้วยแล้วก็ทดสอบเส้นไปด้วยว่าแบบเขาเป็น เส้นประเภทไหนตึงแข็งมากแค่ไหนมันเด้งสู้เด้งรับยังไงอะไรยังไงพอเวลาลงศอกจะได้แบบว่า ลงได้ถูก ปกติก็คือพอลงมาถึงตรงเนี้ยของหลังล่างก็จะย้ำๆนิดหน่อย แล้วก็ค่อยฝ่ามือสักนิด ความจริงคนที่เขาแบบว่าไกด์ให้เราเขาบอกว่าเราสามารถลงไปที่ก้นได้ด้วยนะก็แบบ เพราะว่าคนที่แบบนั่งนานๆเขาก็จะเมื่อยอะไรเงี้ย ก็ลงย้ำๆที่ก้นนิดหน่อยหรือว่าถ้าบางคนเราไม่อยากลงเราก็แบบ เร็วๆหรือไม่ต้องลงก็ได้แล้วก็ กลับ แบบนี้ก็ได้ ตรงๆอย่า กลับขึ้นมาก็ทำได้หลายแบบ แต่ส่วนมากเราก็จะชอบกลับมาเน้นไหล่ต่อ เพราะว่า คนเขาปวดไหล่กันบ่อย ย้ำนิดหน่อยทีนี้เราก็มา เน้นทีละข้างแหละอะ เหมือนเป็นกดวอร์มนิดๆจากด้านหลังก่อนแบบ ค่อยๆกด และทีนี้ บางทีถ้ากดจากข้างบนอ่ะเราจะยืนข้างๆอย่างนี้ก็ได้ ก็กด เราขาสั้นไปนิดนึง ถ้าคนที่เขาสูงๆนิดนึงแล้วกดระดับเนี้ยจะแบบว่า ทิ้งน้ำหนักได้ดี องศาดี แต่ว่า พอแบบเราเตี้ยมันก็อาจจะ ทิ้งได้ยากนิดนึง บางทีก็เขย่งไปด้วย และระหว่างกดตรงนี้ก็คือ ขยี้เส้นได้ดีเลย ไม่ร้องเหรอวะนี่ คีบลุก ก็เน้นๆสักนิดถ้าใครแบบว่าดูแล้วแบบเต้น เส้นตึงเส้น กึกกึกเจอน็อตเยอะก็จะทำย้ำเยอะหน่อยก็ได้อะเราก็ค่อยแบบ ขึ้นคอ นวดคอก็เหมือนนวดคอปกติแบบท่านอนคล้ายๆกันเราก็แบบ ถ้าจะนวด ปกติมันก็จะ ได้แต่ส่วนมากถ้าเราอยากให้มีน้ำหนักเราก็ยืนไขว้แขน แล้วก็แขนตึง แล้วก็กดไป หรืออย่างวันนี้ลูกค้าส่วนมากเขาไม่นวดหนักเขาจะกระตุกเวลาเรากดเส้นเขาแรงนิดนึงอ่ะ แล้วก็แบบนวดแบบชิลๆผ่อนคลายงอแขนไม่ออกแรงเยอะอย่างนี้ก็ได้ ก็กดขึ้นแล้วก็กดลง แล้วก็เปลี่ยนข้าง ไม่รู้มุมกล้องมองเห็นไหมนะ แต่ว่าประมาณนี้แหละ <laughs> อันเนี้ยเราสามารถหมุนมือเริ่มจากเนี่ย ก็หมุน ให้มันกิ้งกึกกึก นี่ มีความอยากจะโน้มแต่ว่าโน้มไม่ออก เน้นๆสักนิดหน่อยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นคอใหม่ ถ้าตามหลักการมันก็อารมณ์เหมือนแบบ ลูกค้าโดนกดตรงนี้เยอะและเปลี่ยนไปกดตรงนั้นบ้าง แต่ว่าถ้าตามความเป็นจริงก็คือหมอใช้ศอกไปสักพักหนึ่งแล้วเมื่อยใช้ท่าเดิมท่านี้เมื่อยก็เปลี่ยนเป็นท่านิ้วบ้างอะไรอย่างนี้ ความจริงคอมีหลายเส้นมากเลยนะ แต่ว่า ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเส้นข้าง เน้นเส้นข้างๆขึ้น แล้วก็เป็นเส้นแบบ ข้างหลังนิดนึงเยื้องๆเส้นหลัก เส้นที่แบบ เราปวดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นเส้นนี้ เส้นไหนก็ปวดเนาะ ก็ลงเส้นนี้ <laughs> ภาพมันไกลมองไม่ค่อยเห็น นี่แหละ พอเสร็จบ่าเสร็จคอเสร็จทีนี้เราจะไล่ลงหลังล่าง ก็เมื่อกี้ศอกไปปุ๊บไปมือและพอเมื่อยเริ่มเมื่อยนิ้วปุ๊บกลับมาศอกใหม่ ตอนอยู่ฝั่งนี้เราก็เน้นศอกขวาใช่ไหม อันนี้เราก็มาเริ่มศอกซ้ายนิดนึง เหมือนเริ่มจะเริ่มไล่ลง ส่วนมากอะเพื่อความชัวร์เราจะเอามือจับหา กระดูกสันหลังไว้ก่อน เขาไม่ว่าหรอกถ้าเราจับ เราจะได้ ไม่ไปทิ่มโดนกระดูกสันหลังเขา จับแนวกระดูกไปเลย แล้วก็พอสักประมาณช่วงแบบแถวๆราวส้นในแถวๆตรงเนี้ยลงมา เราจะใช้อีกข้างหนึ่งแทน ตอนแรกข้างนี้ใช่ไหมเห็นไหม ข้างซ้ายขาซ้ายขาซ้ายอยู่ข้างหน้านะ พอข้างขวาแล้วก็เปลี่ยนเป็นขาขวาอยู่ข้างหน้า อันนี้คือการส่งแรงเฉยๆ เพราะว่าเวลาเราใช้ศอกเนี้ยเรา ปัดน้ำหนักออกจากกระดูกสันหลังอะออกไปข้างนอก มันก็จะแบบ ปลอดภัยกว่า แล้วน้ำหนักมันก็จะได้มากกว่าด้วย จะกดตรงๆหรือกดแล้วกลิ้งเส้นก็ได้ แล้วแต่เส้นเขา แล้วแต่เราด้วย จะขึ้นข้างๆก็ได้ ถ้าเกิดว่านวดครึ่งชั่วโมงเราอาจจะเน้นตรงนี้เยอะขึ้นหน่อย แต่ถ้าเกิด 15 นาทีมันได้แค่จึ๊กๆ ตอนนี้กี่นาทีผ่านไปแล้ว อุ้ย 10 นาทีผ่านไปแล้วเห็นไหม เหลือ 5 นาทีเอง วันนี้ที่นวดลูกค้ามาทั้งหมดนะ 15 นาทีนะ ตอนเหลือ 5 นาทีก็คืออยู่แถวๆตรงเนี้ยทุกทีเลย ต้องรีบๆขึ้นแหละ 5 นาที เดี๋ยวไม่ทันอีกข้าง แต่วันนี้ที่ไปนวดเราเปิดเพลงด้วยนะ ก็แบบเปิดเพลงดิ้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 งไอ้พวกเพลงสปาฟังไว้เรื่อยๆ มันก็แบบทำช้าๆเนิบๆ พอเรากลับลงปุ๊บขึ้นมาปุ๊บทีนี้เข้าสะบักนิดหน่อย เห็นไหมเนาะ <laughs> มุมกล้องมันไม่ค่อยดี ถ้าสะบักแบบจริงๆที่แบบเห็นชัดๆอะเราควรจะแบบเอามือเขาไพล่หลังไง แล้วมันจะเห็นแนวชัด แต่ว่าบางทีเราไม่สามารถไปดึงมือเขาได้ ปล่อยเขารีแลกซ์ไปแล้วก็ควานหาเอาเส้นไหนก็สบายทั้งนั้นแหละเนาะ นี่เส้นนอกก็ได้ หรือจะเส้นข้างในเมื่อกี้สะบักมาทางนี้เนาะ ยังหาไม่ค่อยเก่ง <laughs> แต่ว่าจับตรงไหนก็เจอเส้นต้านเด้งดึงๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เน้นๆตรงเนี่ยมันชื่ออะไรอะเส้นตรงนี้นิดนึง แต่ไม่แรง ไม่แรง เก็บ แรงได้แหละ แต่ว่าเนิบๆ เนิบๆ แล้วก็ค่อยๆกด มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ แล้วก็แขน ถ้าครึ่งชั่วโมงมันก็แขนได้เยอะ แต่ว่า 15 นาทีเมื่อกี้เหลือ 5 นาทีแล้วเนาะ ก็แขนแบบไวๆ ดูแล้วคลิปนี้น่าจะเกิน 15 ยังอยู่ข้างนี้อยู่เลย นี่ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วล่ะ เวลาจะหมดแล้ว อีกข้างแบบเร็วๆนะ ถ้าเรารีบกดรีบดึงออกมันจะไม่สบาย มันต้องแบบกดช้าๆ ค่อยๆหน่วง ค้างอะไรเงี้ย คือบางคนที่นวดไม่บ่อยแล้วเราไปจิ้มเร็วๆจึ๊ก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 แล้วมันจะแบบ เหมือนกระตุกอะเขา ถึงแต่ถ้าเราค่อยๆนวดซอฟๆค่อยๆกดแล้วเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยนวดอะเขาก็จะแบบ ค่อยๆแบบ ปรับตัวกับ ความเจ็บได้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ส่วนมากเท่าที่บางคนบอกเอาหนักเอาเบาแล้วเรา ค่อยๆกดช้าๆแล้วเราไม่รู้ใครหนักใครชอบหนักชอบเบาแต่เราค่อยๆกดช้าๆแบบว่าเริ่มช้าๆแล้วค่อยๆกดสักพักเราก็ค้างเข้าไปลึกๆลึกๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ทั้งคู่คนที่เขาแบบชอบนวดเบาเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่สบาย ส่วนคนที่เขาชอบนวดหนักพอเราเริ่มกดเข้าไปลึกๆเขาก็แบบรู้สึกว่าเออ น้ำหนักมันได้มันถึงเส้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ ถ้าสไตล์เราเราก็จะแบบ ค่อยๆทิ้งน้ำหนัก ค้างลงไป หนักไหม ลูกค้าแอปอยู่ ตรงนี้ใช้ศอกก็ได้นะ คือเส้นทางเนี้ยเราใช้ศอกแบบกดกดเข้ามาเนี่ยเป็นศอกก็ได้ แต่นี่เห็นไหมกระตุกแสดงว่า ศอกอาจจะหนักไป ก็เป็นนิ้วไปก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ส่วนมากก็ปรับ ไม่ได้เป๊ะๆว่าจะทำท่านั้นท่านี้อะแดปตาม ลูกค้า เราสังเกตได้จากแบบว่า คือถ้าเรานวดไม่ถึงเราจะรู้สึกเลยนะว่าคนนี้นวดไม่ถึงหรือว่า ถ้าเรานวดเราเจอเส้นปุ๊บแล้วแบบค่อยๆกดไปแล้วเขาก็ตกเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขามันหนักไปสำหรับเขาอะไรเงี้ย เราก็ปรับเอา แขนอีกนิดนึง กี่นาทีละ เอ้าเลยเวลา ไม่เลยละตอนนี้พอดี15นาทีเป๊ะ เราก็เลือกที่จะแบบลงเส้นหนึ่งขึ้นอีกเส้นหนึ่งแบบเร็วๆเพราะว่า15นาทีมันไม่ค่อยจะทันได้ทำอะไร แล้วก็มาจบตรงบ่า บางทีถ้าเกิดว่าไม่ทันจริงๆอ่ะแค่บ่าแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กปุ๊บเราก็จบเลยแต่ว่าถ้ามีเวลาเหลือสักนิดหรือว่าแขนมาปุ๊บเวลายังเหลือเราก็ คอยสักหน่อย อย่างนี้ให้มันแบบ ถ้าคนชอบนวดหนักเราก็กดไปเลยแรงๆไม่ร้องไม่ร้อง ถ้าเกิดเบาแล้วก็คลึงเบาๆก็ได้ หรือว่า จะ อันนี้อีกสักนิด กลิ้งกลิ้งเล่น มันจะกึกกึก กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาตรงเนี้ยกลิ้งได้ แต่บางคนถ้าเกิดว่าลงมาหลังล่างกลิ้งเขาจะเจ็บ แต่ว่าส่วนมากตรงบ่าเขาจะรับน้ำหนักได้เยอะเยอะกว่า สนุกดีกลิ้งแล้วมันก็กึก กลิ้งแล้วมันก็กึก แต่เนื่องจากเวลาไม่ค่อยเอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นเราก็จบกันดีกว่า ก่อนจบก็ขอแบบว่าเน้นๆไหล่สักนิด กดๆข้างๆสักหน่อยก็ได้นี่ หรือว่าจะกดอย่างนี้ก็ได้นะ ใช้ฝ่ามืออุ้งมือตรงเนี้ย กด กดก็ได้ แล้วก็จะจบยังไงก็ได้ แต่อันนี้ชอบตุ๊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 บ เผื่อลูกค้าหลับจะได้ตื่น จะได้รู้ว่า เออ มันเสร็จแล้ว เย้ กี่นาที อ๋อ ในนี้ 17 ทุกคน สภาพหมอทรุดโทรมมาก แต่ว่าเนี่ยตัวอย่างที่เราคิดว่าแบบ ที่เราทำวนๆ คือวันนี้ที่ทำก็คือแบบเขามาเสร็จ 15 นาที เขามาอีกก็ 15 นาที แล้วเขาก็มาอีก 15 นาที แล้วก็วนๆ ลูปประมาณเนี้ย มีอะแดปบ้าง มีอะไรบ้าง บางทีถ้าเขามาช้าแบบว่าผ่านไป 3 นาที 4 นาที แล้วเขาเพิ่งเปิดประตูห้องเข้ามา เราก็แบบให้มันเร็วขึ้น หรือบางคนเขาดูเขาชอบนวดอะไรเงี้ย หรือว่าเขาแบบขอไหล่ขอข้อปวดตรงไหน แล้วก็ย้ำตรงนั้นนานขึ้นหน่อยก็ ประมาณนี้ เย้ สำเร็จภารกิจเอาโต๊ะนวดไปคืนได้พรุ่งนี้ เดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสคราวหน้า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  เดี๋ยวเรามาลองดูแบบแนวทางเตียงนอน เตียงยาว เราก็มีเตียงยาวนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีหุ่นว่าง <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าอันนี้ภารกิจด่วน เพราะเราต้องคืนเตียง เอ้ย คืนเก้าอี้พรุ่งนี้นะคะทุกคน หวังว่าจะเป็นไอเดียไม่มากก็น้อย ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเด็กใหม่ๆอาจจะได้ไอเดียอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็แนะนำมาได้ แต่ว่า <laughs> อย่าติแรงมากนะคะ มาแบบเป็นคำแนะนำจะดีกว่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเก่งเวอร์วัง แต่แค่อยากจะแชร์ไอเดียให้น้องๆ แบบว่าที่เข้าวงการใหม่อะไรประมาณนี้แหละทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย